ป้าสิพาไปเบิ่งจ้าบัดนี้ Pie Nuan เห็นดอกใหญ่ตั้งเทอเลยเลยดอกหนึ่ง ไหนไหน ทางใดเราหันอยู่ต้นใด ข้างต้นไม้นี่ นี่เลยค่ะ โอ้ย เห็ดแซ่บด้วยค่ะนี่ เห็ดแซ่บนี่ล่ะ แถวนี้หายากเห็ดอันนี้ นี่แหละเห็ดที่อร่อย ตัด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  โอ้ย มาได้ขวัญเลย นี่แหละเห็ดที่หายากอยู่ป่านี่ <laughs> เพราะว่าส่วนหลายสิมีแต่เห็ดผึ้งหวาน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Pie Nuan หยุดงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมีโอกาสมาเก็บเห็ด <laughs> ปีใดว่างก็จั่งได้เก็บ ปีใดบ่ว่างบ่ประจบเหมาะก็บ่ได้เก็บนำบ้านเพิ่นดอก เห็นเขาเจ้าเก็บเห็ดเบิ่ง YouTube มื้อใดก็ได้ โอ้ย ออนซอนเนาะ พอดีมีน้องคนใกล้กันล่ะมานำกัน เบิ่งแล้วก็อดบ่ได้ เห็นเพิ่นไปเก็บ โอ้ย อันนี้อยู่ใกล้ๆบ้าน Pie Nuan นะคะนี่ อยู่ใกล้บ้าน Pie Nuan เอง เดินไปประมาณ 5 นาทีถึง อยู่บ่ไกล แต่ว่าบ่มีหมู่ไป ถ้ามีหมู่ไปก็ดีเนาะ Pie Nuan บ่ได้เก็บทุกปีดอก เพิ่งรู้จักกันกับน้องคนไทยเนี่ยไม่นาน ปีนี้ก็เลย เขาก็อยู่ไม่ไกลจาก Pie Nuan เนาะ บ้านเขานะ ก็เลยได้มามีโอกาสรู้จักกัน แล้วก็พอดี Pie Nuan ว่างวันนี้ แล้วก็น้องเขาก็ว่างวันนี้เหมือนกัน ก็เลยประจวบเหมาะ ได้ไปเก็บเห็ด อันนี้ นี่ แกงแซ่บๆเลยจ้า ยังไง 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 <laughs> นี่เห็นไหม นี่กำลังสดๆอยู่เลย แกงอร่อย แกงแซ่บ เออ อากาศดีด้วยวันนี้นะ อากาศเป็นใจด้วย เนี่ย ถ้ามันขึ้นมันก็จะเป็นกลุ่มอยู่ด้วยกันนะ จ้องดีๆ ถ้ามันขึ้นมันต้องขึ้นอยู่ใกล้ๆกัน โอ้ย เจอแล้วคู่แฝดด้วย สวยๆ โอ้ สวยๆ เลย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ อันนี้ก็งาม แกงแซ่บๆ โอ้ นี่จ้า สวยๆ ตั้งอยู่เลย นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนุ่มๆ อยู่ สวยมาก โอ้ สวยๆ เลย รู้สึกว่าจะมีอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน นี่ เขียวกรุบกรุบ โอ้ นี่ดอกหนึ่งอยู่ในนี่ <laughs> เกือบเหยียบแล้ว หรือว่ามันแก่แล้ว เดี๋ยวดู โอ้ กินได้ จะดีอยู่ อ้าว อ้อไปไหนล่ะ โอ้ นี่เป็นกลุ่มเลย อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นในพันธุ์หน่อยๆ เนาะ อันนี้ Pie Nuan จำชื่อบ่ได้ แต่กินได้ นี่ มันก็เหมือนเห็ดผึ้งนั่นแหละ นี่ เขียวกรุบกรุบเลย อุ๊ย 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 นี่ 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 น้อยๆ อยู่ด้วยกันนี่ นี่ แกงแซ่บแซ่บค่ะนี่ เก็บไปใหม่แกงนี่ หรือว่าผัดใส่หมูก็แซ่บ ผัดใส่หมู ผัดใส่น้ำมันหอย นี่ นี่ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ เขียวกรุบกรุบ โอ้ย แถวๆ นี้มีเห็ดอัน เรียกว่าอะไรนะ เมโรนติ จำชื่อบ่ได้ ได้เห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดร่มสามอัน นอกนั้นก็เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งน้อยผึ้งใหญ่ Pie Nuan จะเรียกผึ้งน้อยผึ้งใหญ่ <laughs> จำชื่อมันบ่ได้ แต่ว่ามันก็รสชาติแบบคล้ายกันนั่นแหละ อันนี้เป็นเห็ดตายเบื่อ ใช่ไหม มันขึ้นตามขอนนี่ แต่บ่กล้าเอาดอกเนาะ อันใดที่บ่เคยเก็บ บ่เคยกินก็บ่เอา เอ้า แถวนี้เจออีกแล้ว นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ใส่ละ แวบๆ นี่ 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 เดี๋ยวหาอีกก่อน นี่ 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 ถ้ามีอยู่ ถ้ามันเกิดอยู่ไส เฮาต้องเบิ่งดีๆ เพราะว่ามันสิเกิดอยู่ใกล้กัน ต้องดูดีๆ บางทีสีมันก็คือจั่งสีกาบไม้เนาะ แต่บ่เบิ่งดีๆ ก็บ่เห็นเด้นะ เห็นบ่ นี่ นี่ เขียวกรุบๆ เลยนี่ ดอกละคำ <laughs> ดอกละคำ ดอกละคำแบบไม่ต้องตัด แกงเป็นดอกเลย นี่เจออีกแล้ว นี่ มีสองดอก นี่ สองดอก นี่ หาทางตัดก่อน อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เนี่ยมันมีเรื่อยๆ อยู่ เนี่ยเจออีกแล้ว น้องอ้อเรียกไปละ ไปทางโน้น สงสัยทางโน้นมีเหมือนกัน เดี๋ยวไปเด้อ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่เก็บอันนี้ก่อน เห็นอยู่ดิ ทีละสามดอก สี่ดอกอยู่นะ นี่ แบบไม่ต้องตัดเลยเวลาแกง แกงเป็นดอกไปเลย อยู่ไหน ได้ยินแต่เสียง อ้อ อยู่ทางไหน โอ้ย ดีกัน ย่างกายเลยเด้นี่ ต้องดูดีๆ นี่ นี่ มันก็จะออกแบบนี้แหละ เดี๋ยวตัดนี่ก่อน เจอแล้วจ้า นี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แหละ ถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดแบบนี้แหละ เกิดอยู่ตามต้นไม้ นี่ดอกหนึ่ง ออกเกิดเป็นกลุ่ม เกิดเป็นกลุ่มเลย วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ ส่วนหลายคนก็สิมาเก็บวันเสาร์วันอาทิตย์ เก็บวันหยุด วันนี้เป็นวันจันทร์ไม่เห็นมีใคร เอ้า ขาดซ้ำ เหรอ เออ ตรงนี้ก็พอได้อยู่ พี่ก็เลยยังไม่ไปไหนเลย <laughs> ดอกนี้ดีไหม เดี๋ยวดูก่อน เออ ดีอยู่ ดีอยู่จ้า Pie Nuan เห็นอยู่ตรงนู้น อะไรนี่ อุ้ย อันนี้ดูใหญ่มาก จนเน่าแล้ว เอาดอกเล็กๆ ไปด้วย นู่นเห็น Pie Nuan เห็นอยู่ทางนู้น นู่น นี่ โอ๊ย เดี๋ยวเก็บเศษหญ้าออกก่อน ดีค่ะนี่มันบ่มีขี้หิน เออ บ่มีดิน มันบ่มีดินแบบ ไม่มีดินติด ล้างแค่ใบหญ้าออกก็แกงได้เลย นี่ดอกหนึ่งสวยงามมาก โอ้ย สองดอกด้วย นี่สวยๆ เลยจ้า นี่ดอกหนึ่ง โอ้ แถวนี้มีอยู่ เออ ตามขอนไม้ตามต้นไม้แหละ เนี่ย กำลังเหมาะเลย โอ้ย นี่อันหนึ่ง คนเลยจะเวียนหัวกับกล้องพี่ด้วยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลอยไปลอยมา นี่ เขียวกรุบกรุบ นี่ อันนี้แหละ มันไม่มี Steinpilze อย่างเขาไปเก็บกันเนาะ มันก็อยู่เป็นป่ามันเนาะ ป่าเห็ดผึ้งหวาน ป่าเห็ด มันก็ไปอยู่ตามพันธุ์มันนะ อยู่ที่ใครที่มัน สังเกตไหม มันไม่ปนกันนะ ของเรามันจะเป็นเห็ดผึ้งหวานมากกว่า อากาศดีดีเนาะอ้อ อากาศดี นี่จ้า หนึ่งดอก หนึ่งดอก นี่ สดสด สดสดแซ่บๆ เลย แน่นๆ นี่ดอกหนึ่ง นี่ เอ๊ะ มีคนตัดเหรอ เออ ไม่ใช่ นี่ อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้ อากาศดีมากเลย เมื่อวานนี่ฝนตก เมื่อก่อนฝนตก วันนี้ฝนไม่ตก แดดออกอีกต่างหาก ไป Pie Nuan สิพาไปเดินหาเห็ดกัน มีไหม มีไหม ขาวๆ นั่นก็ดอกตายเบื่อ ดอกตายเบื่อ นี่ สวยๆ อีกแล้ว นี่เลย นี่เลย หนึ่งดอก เอา อุ้ย สองดอก นี่สดๆ เลย ตรงไหนที่มันเกิดต้องดูใกล้ๆ ด้วย เบิ่งรอบๆ นั่นแหละ เห็นปะ นี่อีกละ นี่อีกแล้ว นี่ดอกหนึ่ง ยังไม่แก่ เอาใส่ละ เออ โอ้ย ดีๆ อยู่ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ไหนดูอีก นี่ โอ้ย นี่งามๆ เลยนี่ งามๆ เลย นี่ งามๆ ใหญ่ๆ เลย อวบๆ ใหญ่ๆ เลย โอ้ย นี่ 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 ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เอา อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ โอ้ย เดี๋ยวนะ สวยๆ เลย เออ อ้อ แถวนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ มิน่าล่ะที่เขาไปกองทำความสะอาดอยู่ตรงนั้นน่ะ ขาก็ตัดขาทิ้ง มีแต่ขาใหญ่ๆ เออ แต่ละป่ามันก็เป็นไอ้พันธุ์ของใครของมันอยู่เนาะ นี่เป็นตาออนซอนนะ แซ่บๆ กันนี่ กรอบๆ กรุบๆ เลย เคี้ยวกรุบๆ เลย ก็ยังว่า โอ้ย เขาเจ้าเอาไปกองอันทำความสะอาดอยู่ตรงพู้น มันตัดขาถิ่มอะนะ ขากองอยู่ มันแต่ดอกใหญ่ๆ เรามาเก็บทีหลังเขานะเนี่ย แต่ก็ยังได้อยู่ ได้ไหมอ้อ ได้อยู่เนาะ ไปจ้า มื้อนี้ Pie Nuan พามาเที่ยวป่า นี่สวยๆ เลย ตั้งอยู่ ตั้งอยู่สวยๆ เลย นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง มีอากาศดีดีจ้า พาไปย่างกัน นี่จ้า ตั้งเรียงหลังกัน ซ้อนกันอยู่ นี่นี่นี่ดอกหนึ่ง สวยๆ นี่ สวยๆ เลย กะต่าเต็มแล้ว <laughs> ยังไม่เต็มหรอก เกือบเต็ม แต่ว่าก็หนักแล้ว น้องเขาก็ยังขยันเก็บต่ออยู่ โอ้ มาได้แล้ว โอ้ย ถุงสิขาดแล้ว มา มา <laughs> เดินออกมาทางนี้ ไม่ใช่เดินลึกไปลึกไป <laughs> อ่ะ ย่างไปเรื่อยๆ จ้า ย่างไปนำทางกลับบ้านได้ปะเนี่ย เอ้า นี่เด้ โอ้ย นั่น นั่น ตั้งอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่มีดินเด้ บ่มีดินเด้ มันเป็นหญ้าคลุมเนาะ ก็พ่นขึ้นมาทั้งหญ้า ไปล้างแค่หญ้าออกก็ทำอาหารได้เลย บ่มีดินทราย บ่มีดินเหนียวหยังเด้ ป๊าด สิพาไปเบิ่งจ้าบัดนี้ Pie Nuan เห็นดอกใหญ่ตั้งเทอเลอเลยดอกหนึ่ง ไหน ไหน ทางใดล่ะ ว่าหันอยู่ต้นใด ข้างต้นไม้นี่ นี่เลยค่ะ โอ้ย เห็ดแซ่บด้วยค่ะนี่ เห็ดแซ่บ นี่ล่ะ แถวนี้หายากเห็ดอันนี้ นี่แหละเห็ดที่อร่อย ตัด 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 โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย นี่แหละเห็ดที่หายากอยู่ป่านี่ <laughs> เพราะว่าส่วนหลายสิมีแต่เห็ดผึ้งหวาน อ๋อ พี่ได้ Steinpilz ไปอันหนึ่ง ดู ดูเนี่ยอันหนึ่ง
อะไรนะ
นี่
โอ้ย สวย สวย
จ้า สวย จะไปไม่ไหวแล้วเรานั่น <laughs> เห็ดอะไร Steinpilz เหรอ โอ้ เนี่ย เดี๋ยวพี่จะส่องอีกอยู่ ตรงนี้ได้แล้วสามดอกนะคะ สวยๆ เลย นี่ ดอกใหญ่เลยเหรอ โอ้ย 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 เต็มตะกร้าแล้วจ้า <laughs> เดินไปเรื่อยๆ เดินกลับทางออกกลับบ้าน โอ้ย งามงาม งามเลย ไม่ ดอกเดียว นี่ งามๆ เลยจ้า
มันแน่นดีนะ ดอกมันแข็งๆ ก้านมันใหญ่ๆ
เออ มันก็พันธุ์นี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไหนดูซิ สวยไหม
นี่
โอ้ มันกำลังออกเลยพี่
เออ กำลังพอดีกิน
แสดงว่าไม่มีคนเห็น
ไม่มีคนเห็น เมื่อกี้ได้สามดอกอยู่ที่เดียวกันอะ อ๋อ นี่ไง อ้อ ดอกนึง นี่ไง กำลังสวยๆ เลย นี่ นี่ โอ้ ต้องดูดีๆ นะ นี่ไง
เอ้ย พี่ แล้วไอ้ดอกสีลีลา
นี่
สีม่วงๆ มันกินได้ไม่ใช่เหรอ
สีไหน
เนี่ย สีม่วงๆ ที่อยู่ตรงพื้นอะ มันกินได้ไม่ใช่เหรอ ตรงตะกร้าพี่อะ มันมีสีม่วงอยู่อะ
เออ เดี๋ยว
หนูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อ้าว ใช่จริงด้วย
นี่ไง
สองดอกด้วย
ไหน
สองดอกติดกัน
สองดอก ไอ้ ไม่ใช่หรอก มันไอ้นั่น <laughs> เอา กล้องพี่ทำไมเป็น เออ นี่
เนี่ย สีลีลาเนี่ย ดอกอะไรมันกินได้หรือเปล่า
พี่ไม่เคยกิน ไม่เคยกินไม่ต้องเอาหรอก เออ มันขึ้นแบบนี้เนาะ เห็ดสไตล์พิวนี่
เห็นไหมที่บอกว่าไม่ได้ ไม่ได้
เออ ไป ดูไปเรื่อย
สี่ห้าดอกใช่ไหม
เออ ได้หลายดอกแล้วนะ อ๋อ ป่านี้มันเป็นป่าสไตล์พิวแน่เลย
นี่มันก็เห็นเขาโพสต์กันอยู่ เดี๋ยวส่งให้แล้วนะ จะได้เอาไปลงบ้าง
เออ ไม่เห็นอ้อลงเฟซเลย
อ๋อ ไม่เคยลงอะไร
อ๋อ ไม่เคยลงอะไร อ้าว แล้วจะเอาไปลงตรงไหนเนี่ย อ๋อ <laughs> หนึ่งดอกใหญ่ๆ เห็ดร่มค่ะ เห็ดร่ม เออ นั่นแหละ พี่จะไปลองซุปแบบอีสานดู พี่ว่าถ้าปิ้งก่อน ก่อไฟปิ้งเนี่ยมันจะหอม